สวัสดีค่ะ ขออภัยคุณครูผู้สอนทุกท่าน เวลา 15 นาฬิกาให้สภานักเรียนทุกคนไปประชุมที่ห้องสภานักเรียน ขอบคุณค่ะ
ไปไปพวกเราไปประชุมกัน
เอาเงินไปเติมเกมดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาเงินไปคืนครูดีกว่า
หาอะไรคะอนู
เงินหนูตก100 บาทค่ะครู
ขออนุญาตเข้าห้องครับ ครูครับผมเจอเงินตก100 บาทครับ
ความซื่อสัตย์คือ มีความซื่อตรงที่บริสุทธิ์ ปฏิบัติต่อตนเองและไม่คดโกง ระเบียบวินัยคือ การปฏิบัติตนตามระเบียบข้อตกลงของสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข